สำหรับคนที่ชอบดู YouTube แบบลื่นไหลไม่ติดขัดกับโฆษณานะครับ ก็แนะนำ YouTube Premium เจ้านี้เลยครับ เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือน ราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือเหมาใช้ราย สอง ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน และยังมีแอปอื่นอีกเช่น Netflix Disney Plus หรือทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @pandapm หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอว่ามาจากช่อง XSIX Maya Hunter รับวันใช้งาน YouTube Premium ฟรี สาม วัน เปิดตอนมานะครับ ตอนที่ สามแปดสอง องค์ชายฮาเคนเบิร์กนะครับ ได้ขอเข้าพบ นาซบิหรือว่าพ่อของเขา และใช้ปืนขู่ให้นาซบิยกเลิกพิธีชิงบัลลังก์นะครับ ราชาคาคินบอกว่าอย่าได้ขอร้องให้ลงมือทำด้วยตัวเอง ฮาเคนเบิร์กจึงจำใจที่จะต้องชักปืนยิงใส่ราชาคาคินนะครับ สัตว์เนนของราชานั้นออกมาหยุดลูกกระสุนเอาไว้ ฮาเคนเบิร์กเห็นแค่ว่า ลงมือพลาดเลยตัดสินใจที่จะยิงตัวเองแทนนะ เรียกว่าในเมื่อการข่มขู่แล้วก็จะสังหารราชาคาคินนั้นล้มเหลว เขาก็จะปิดชีวิตตัวเองนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้อีก สัตว์เน้นขององค์ชายฮาเคนเบิร์กก็ออกมาหยุดลูกกระสุนเหมือนกันนะครับทำให้เราได้รู้ว่าการฆ่าตัวตายก็ไม่ได้รับอนุญาตในศึกครั้งนี้ นาซบิสอนลูกชายว่าการจะขึ้นเป็นราชาได้ต้องมีการเตรียมใจที่จะแบกรับภาระอันหนักอึ้ง และถ้าฮาเคนเบิร์กอยากเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ก็จงขึ้นเป็นราชาซะ คำพูดเพียงแค่นี้ก็เปลี่ยนใจฮาเคนเบิร์กได้นะ หลังจากนั้นฮาเคนเบิร์กยอมรับเรื่องชิงบัลลังก์นะครับ แล้วก็เดินจากไป เบนจามินได้รู้เรื่องของฮาเคนเบิร์กที่พยายามสังหารราชาเลยใช้เป็นข้ออ้างส่งคนไปสังเกตการฮาเคนเบิร์กมากขึ้นนะครับ ต่อมาฮาเคนเบิร์กกลับมาที่ห้องพักและเจอกับทหารของเบนจามิน ฮาเคนเบิร์กจึงทำการโจมตีใส่นะครับ สิ่งที่สำคัญในสงครามก็คือแนวคิดของศัตรู ถ้าเปลี่ยนแนวคิดศัตรูได้ก็จะได้รับชัยชนะ ฮาเคนเบิร์กสร้างเนนออกมาเป็นรูปธนูนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนศัตรูให้เป็นพวกได้ หลังจากนั้นก็ยิงศรนะครับ หรือว่าธนูนั้นใส่ทหารของเบนจามิน ทหารของเบนจามินนั้นเห็นท่าไม่ดีครับ เขาจึงได้ใช้ความสามารถเนนในการตั้งรับลูกธนู แต่ก็ไม่สามารถรับได้นะครับ ลูกธนูพุ่งเข้าใส่เต็มๆ หลังจากนั้นทหารคนนี้ก็ได้ล้มลงไปนะครับ และทหารของเบนจามินอีกหนึ่งคนก็ได้ล้มลงไปพร้อมกัน เราจะมารู้ภายหลังว่าความสามารถของฮาเคนเบิร์กเมื่อยิงลูกธนูเข้าใส่เป้าหมายแล้ว จะสามารถสลับจิตใจกันได้นะครับ เรียกว่าการย้ายจิตลูกน้องของตัวเองไปอยู่กับร่างของเป้าหมายได้ครับต่อมานะครับคุราปิก้าก็สัมผัสถึงพลังเนนของฮาเคนเบิร์กนะครับ และในห้องซาเลซาเลตอนนี้องค์ชายซาเลซาเลถูกอุโชฮิสังหารไปเรียบร้อยแล้วครับ สาวๆรอบตัวก็พยายามที่จะช่วยเหลือแต่ก็สายไปซะแล้ว ส่วนสภาพการตายก็เป็นอย่างในรูปเลยนะครับ และแล้วก็เข้าสู่วันที่ แปด ของการเดินเรือครับ งานเลี้ยงครั้งที่สองก็เริ่มต้นขึ้น แล้วก็จบตอน 382 นั่นเอง
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place, a place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.